ตุ๊กตาน้อยมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านค่ะ มาดูนะคะ นุกรู้แล้วว่าน้องเป็นอะไร เขาเกาอะค่ะ เขาเกาจนมันเป็นแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นเชื้อราหรือเปล่า ผิวโรคผิวหนังหรือเปล่านะคะ แม่นุกคิดว่าไม่ใช่อะไรในหูแล้วค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยเกาเกาเกาที่ตรงหลังหูของเขาจนขนร่วงออกเป็นกระจุกเลยนะคะ แม่นุกก็เลยคิดว่าเดี๋ยว วันหยุดยาวนี้แม่นุกก็จะพาน้องไป ไปตรวจนะคะ ไปตรวจเผื่อได้ยามากินมาทา แล้วก็ช่วงนี้ก็เข้าหาแม่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวติดกันนะคะ เผื่อเป็นเชื้อราจริงๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็เอาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ ดูค่ะ ดู หนักพุงค่ะ หนักพุง ทุกท่านว่าเขาโตขึ้นไหมคะ นุกว่าเขาโตอยู่นะคะ แต่เวลาเขาเดินเนี่ย พุงเขาจะเอนลงมา เอนลงมาจะถึงพื้นแล้ว น้องกินวิตามินนะคะ วิตามินที่คุณหมอให้มา ตอนที่ป่วยอะค่ะ แล้วตอนนี้น้องก็กินข้าวเก่งมาก ไม่ใช่กินข้าวค่ะ กินอาหารเก่งมาก กินอาหาร อ่า อาหารที่ ฟื้นฟูอะค่ะ อ่า หลังอาการป่วยแล้วก็ มันจะหมดอีกแล้ว คงต้องได้หาซื้ออีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขากินคนเดียวเลยนะคะ แม่เป๋อไม่กิน แม่เป๋อไม่ชอบ แม่เป๋อกินแต่แรกๆ ตอนนี้แม่เป๋อก็กินแม็กซิม่าเหมือนเดิมนะคะ เขาก็เปิดเหมือนแม่เขาอะค่ะ ดู นี่นกถ่ายคลิปเมื่อตอน เลิกเรียนเมื่อวานนี้นะคะ นี่ โตขึ้นก็คงจะเปิดเหมือนแม่ ขนฟู แบบเนี้ยเห็บหมัดชอบนะคะเนี่ย ไม่โอเท่าไหร่เลย เห็บหมัดจะชอบ แล้วมันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ ที่ไอ้มูมูมานี่ มูมูอยู่ข้างหลัง นี่ ดูไปดูมาก็เหมือนแม่กับลูกเลยนะคะ ดูไปดูมาก็เหมือนแม่กับลูกเลย ดูนะคะ ดูดูดู ได้ออกมาเล่นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น ได้ออกมาเล่น เปิดหูเปิดตานะคะ แต่ แต่อาการเป็นหัดแมวน้องอะ น้องนะหายแล้วค่ะ หายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ กักตัวอยู่ก็สองอาทิตย์ สองอาทิตย์นิดๆแล้วนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าตุ๊กตาตุ่นของเรานะคะ ก็นึกว่าเป็นอะไรนะคะ ที่แท้ก็ ร่องรอยการเกาก็เป็นสะเก็ดเลยนะคะ ก็เลยสงสัยไปก่อนน่าจะเป็นพวกเชื้อราไหม นี้
มัน
จ๊ะเอ๋แม่จำปี ดูแม่จำปีค่ะ จำปีจำปา จำปาไปกินอาหารเสร็จแล้วจำปาไปแล้วค่ะ นี้แม่ดำค่ะ แต่งตัวเจ้าแม่ เจ้าแม่ดำ วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ โอ้โห สองสหาย ดูค่ะ นอนเฝ้าหน้าบ้านค่ะ ดีที่ทำหมันทั้งสองตัวแล้ว พอกลางค่ำกลางคืนมานะคะ แม่ก็กินข้าวประมาณสามทุ่มอีกตามเคยค่ะ กว่าจะเสร็จงานนะคะ ก็มานั่งเฝ้าแม่นะคะ เหมียวเล็ก แล้วก็ อ่า ลักกี้ค่ะ มานั่งมานอนเฝ้าแม่กินข้าวค่ะ อยู่บนหลังตู้ หลังตู้กับข้าวเลยค่ะ อยู่บนหัวแม่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ